ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบการประเมินครั้งที่ สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวณัฐรินี นุเรศรัมย์ ครูศูนย์การเรียนรู้ ตำแหน่งเลขที่ หกห้าหนึ่งเก้า เริ่มปฏิบัติงาน พศ สองห้าสี่แปด จนถึงปัจจุบัน บริหารโดย นางสาวณัฐนิชา อินทรโสภา ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอห้วยราช ทำเนียบบุคลากร นางสาวณัฐรินี นุเรศรัมย์ ครูศูนย์การเรียนรู้ นางสาวธนัทพร เรืองจำรัส ครูศูนย์การเรียนรู้
ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีพิกัดตำแหน่ง มีข้อมูลบุคลากร มีลิงก์เว็บไซต์และแฟนเพจ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านตะโก
ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านตะโก มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ มีการนำแผนไปสู่การปฏิบัติ
ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบจำนวน ห้าสิบ คน ระดับประถมศึกษามีจำนวน สอง คน ระดับมต้นมีจำนวน สิบเก้า คน ระดับมปลายมีจำนวน ยี่สิบเก้า คน
นักศึกษามีสิทธิ์เข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต มี แปด คน เข้าสอบ เจ็ด คน ขาดสอบ หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้า
ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยังไม่มีผลการดำเนินงาน ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ยังไม่มีผลการดำเนินงาน
ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของจำนวนผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ยังไม่มีผลการดำเนินงาน
ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด
การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร หก ชั่วโมง วิชาการขยายพันธุ์มะนาว ณ บ้านโชคดี หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านตะโก
รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร หก ชั่วโมง วิชาการทำไก่ทอดสมุนไพร ณ หมู่ที่ สอง ตำบลบ้านตะโก
การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตโครงการควบคุมและป้องกันโรคไข้เลือดออกทุกวัยในชุมชน เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด
การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการรณรงค์ส่งเสริมการหยุดเผาในชุมชนและพื้นที่เกษตร ผลการดำเนินงานเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด
การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมปลูกผักในครัวเรือน เพื่อสร้างความสุขตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ บ้านใหม่ หมู่ ห้า ตำบลสามแวง ผลการดำเนินงานเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด
ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่น ๆ เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด
ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมตะกร้าเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน ผลการดำเนินงานเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด
ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน เข้าร่วมโครงการสวมใส่ผ้าไทย หิ้วปิ่นโตเข้าวัด เข้าร่วมโครงการอำเภอยิ้ม สุขใจ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ณ ศาลากลางหมู่บ้าน หมู่ที่ ห้า บ้านโชคดี ตำบลบ้านตะโก
ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนโครงการจิตอาสา ผลการดำเนินงานเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนดทั้งสองกิจกรรมดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรมโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ และร่วมกิจกรรมปลูกป่าณสวนป่าเฉลิมพระเกียรติ ตำบลเมืองแฝก อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณที่ว่าการอำเภอห้วยราช
ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice การเผยแพร่ผลการปฏิบัติงานที่ดีผ่านทางช่องทางออนไลน์ มีการนำความรู้ไปประกอบอาชีพ โดยการทำไก่ทอดสมุนไพร ขายตามหมู่บ้าน เพื่อช่วยสร้างรายได้และลดรายจ่าย มีการสรุปผลการปฏิบัติงานที่ผ่านความเห็นชอบจากผู้บริหาร
ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ลงข้อมูลนักศึกษาเก่า เข้าระบบ ทั้ง สาม ระดับ เตรียมเอกสารและประสานงานเพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการคุมสอบ เอ็น เน็ต และปลายภาค ลงคะแนนคุณธรรม ลงคะแนนสอบกลางภาค ปลายภาค ช่วยตรวจเอกสารและติดรูปวุฒิการศึกษาทั้ง สาม ระดับ และเตรียมเอกสารงานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับดังนี้ คำร้องทั่วไป งบหน้า ใบคำร้องขอจบการศึกษา ใบสมัครนักศึกษา และจัดทำเอกสารอื่น ๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย การจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อในการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาสกรระดับอำเภอห้วยราช
เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา ด้านระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมสกายวิวรีสอร์ท อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์
โครงการพัฒนาทักษะบุคลากร ด้านการจัดทำสื่อการเรียนรู้สำหรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมสกร ระดับอำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์
เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรด้านการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานการดูแลแนะแนวและช่วยเหลือผู้เรียน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เข้าร่วมโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตขั้นพื้นฐาน ณ หอประชุมอำเภอห้วยราช
เข้าร่วมงานพระราชพิธี รัฐพิธี รวมถึงการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หากมีข้อผิดพลาดประการใด ผู้รับการประเมินต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ